สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามื้อนี้เช้าวันอาทิตย์พี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ที่ 18 พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านนางัวพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาเบิ่งเพิ่นซื้อขายโคกระบือพี่น้อง แล้วก็สอบถามราคางัวราคาควายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าช่วงนี้ราคางัวราคาควายมันเป็นจั่งใดพี่น้อง มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แยกบ่ได้ แยกบ่ได้ ไปแม่กับลูกกี่บาท
แม่ลูกเพิ่นว่าพี่น้อง รถงัวเขาให้ห้อยเพิ่นก็มาจับเสือกพี่น้อง
12 กับหมื่นมันก็สิบ่ได้
บ่มีงัว 40,000 40,000 เขาบ่ขายแล้ว 40,000 นั่น
นี่ครับ อาจารย์
โอ้ งัวเถิกเพิ่น ในห้อยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
นักมวย นักมวย นักเลง นักเลง
เขาบอกค่อยกิน
นักเลง นักเลง คนขาย
พี่มึงนั่น
นักเลงกันนี่
บอกว่ามึงตรวจรถนี่แล้วลูกพี่มึงบ่ซื้อดอก
จะไปตั้งตัวเลยขนาดเขาสิมาอยู่
ป้า ป้า เท่าไหร่ลูกมัน เท่าไหร่ เท่าไหร่ลูกมันป้า
ตายไปทั้งแม่ทั้งลูก
มันจังบ่ตายแม่มันเจ้าก็ว่ามาโลดแล้ว
มันจังบ่ตาย
เข้า 2 เดือนแล้ว
โอ้ แม่สมได้ 2 เดือนแล้ว เป็นงัวลูกแรกบ่ งัวลูกแรกพี่น้อง ลูก
ได้เดือน
ลูกนี่ลูกแม่นี่เนาะ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พี่น้อง ราคาฮ้องไว้ 32,000 บ่ นี่พี่น้อง ลูกสีแดงอยู่ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ก็สมเรียบร้อยแล้ว งัวนี่สูง 104 บ่ 104 เพิ่นว่าพี่น้อง 140 บวกอยู่ดอกเพิ่นว่า ลูกนี่ลูกแม่ แต่ว่าแม่นี่ก็สมไว้แล้ว สมบ้านๆ เฮาเนาะ
สมพ่อพันธุ์ครับ
โอ้ สมพ่อพันธุ์ไว้พี่น้อง ราคาฮ้องไว้ 32,000 ต่อรองได้เนาะ
ครับ ลดให้อยู่
อ้อยวินพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087
087
96
96
31044
31044 เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง เป็นแม่ลูก เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง แม่สมแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เป็นแม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับบาทนี่ครับ
อ๋อลูกคืองามใช่ไหม
แม่ครับผสมแล้วครับบาท
ลูกเป็นสาวแล้วเนาะ แม่ก็เสื่องแล้ว ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับตัวสองในท้องครับ
โอ้ลูกแรกลูกสองในท้อง ลูกเป็นสาวแล้วพี่น้อง แม่ลูกหนึ่งห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
27,500ครับ
27,000 กับ 500พี่น้อง
ครับผม
ราคายังสิต่อได้อีกอยู่
ต่อได้จักหน่อยครับ
ต่อได้หน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยนี่พี่น้องมึงรถ แม่นี่ม่านน่ะเนาะ จักเดือนละแม่
นี่เจ้าของมันครับม่าน
โอ้เป็นงัวเลี้ยงได้พี่น้องเลี้ยงได้เลย เอาไปเลี้ยง เนาะพี่น้อง โอ้มันให้ลูกงามเนาะ ให้ลูกงามพี่น้องแม่ไหมแม่น้อยๆให้ลูกดีพี่ ราคาเปิดไว้
7,500ครับ
7 27 กับ 500เนาะ
ครับ
ของห่างล้านเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087ครับ
087
218
218
6052ครับ
6052เพิ่นว่าแม่
เจ้าของเพิ่นว่า
แม่นี่สม2 เดือนผ่าน2 เดือนแล้ว
สองอาจจะได้สาม
เนาะเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถาม น้ำเพิ่นพี่น้อง
เป็นงัวแล้วเนาะ อุ้ยเนื้อ 3,500ก็ใส่ถุงเบอร์
เนาะ
เบอร์8เต็มไหม
แม่ลูก ลูกคนลูกตัวแม่ ลูกแม่ เป็นแม่ลูก
จ้างอยู่ ให้เขาปาดให้
แม่ลูกของห้องไว้ให้เราราคาเปิด
เปิดไว้13,500
13,000
ท่านนั้นส่งไก่ต้องกันจ้างห้อยตีเด้อ
โอ้เพิ่นว่าส่งตรงจ้างห้อยตีไป
จากว่าซั่น
ราคา13,000เนาะ
13,000
พี่น้อง
ตัวร่องได้
เป็นแม่ลูกดิ นี่พี่น้อง 13,000
ครับรถให้เลย
ราคาต่อรองเลยพี่น้อง พร้อมส่งเนาะเบอร์เขาเบอร์ได้ละเบอร์
เบอร์รถเอาเบอร์รถนี่มีรถรับส่งวางเบอร์รถนี่ตัวหนึง
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้
เพิ่นสิเอาแล้วนี่
98ครับผม
พี่น้องเด้อ
98เด้อ
เบอร์098บ่
ครับ098
098
097
097
7483
7483โทรเลยพี่น้องเพิ่น
เปิดโทรต่อได้หลาย
เพิ่นว่าเบอร์โทรเพิ่น เบอร์นี่ล่ะพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอา เพิ่นว่า13,000มาซั่นแม่ลูกแม่ โทรเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อ รถงัวเขามาใหม่พี่น้อง พระเจ้า ต่อรองราคาเบิ่งรถพุ่นของรถพุ่นพี่น้อง ได้ห้อย เป็นงัวเถิก เบิ่งเลยห้อย งัวยังบ่ได้ลงรถญาติกันแล้วพี่น้องเอ้ย มึงรถ
ครับ งัวพะโล้ง
บ่ งัวพะโล้งเนาะ ของถืกบ่
เออ ของถืก
คนคือหุ่มแท้
ผู้ขายให้นะ ผู้เพิ่นคัดเลี้ยง
โอ้ งัวคู่พะโล้งซื้อมา นี่พี่น้อง
พะโล้งนมครับ พะโล้งนม
โอ้ ยังบ่มีเมียบ่พะโล้ง
ครับ มีอยู่
โอ้
ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่ นี่สูงยาวเขาดีพี่น้อง
พะโล้ง
งัวพะโล้ง
ให้ห้อยพะโล้ง
โอ้ย งัวยังบ่ลงรถ เบิ่งในห้อยรถพี่น้อง
ว่ามันอ้วนดี
เนาะ งัวเป็นตาซื้อ เขาเจ้าก็เลยหุ่มต่อกันพี่น้อง เอาขายแล้วนำซื้อต่อกันบัดนี้
แล้ว
เออ
แล้ว
ได้แล้วติ
ว่าจับกระยาแล้วบ่เรื่องแล้ว
เออ เขาเจ้าซื้อแล้ว
จับกระยาแล้วเรื่องแล้ว
เบิ่งในห้อยพี่น้องเอ้ย ซื้องัวของรถมันหลุบเด้อ มันเบิ่งบ่ถนัดเนาะ เอาลงไป ลงไป มาแล้วมันบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง เบิ่งในรถมันคือใหญ่ซื่อๆ เด้
เงินเท่าไหร่
10,000 10,000 ตัวละหมื่นพี่น้อง ตัวน้อยเพิ่นว่า เออ เขาซื้ออยู่ตัวนี้หมื่น
จับมันไปทางเขาพูน โอ้ย บ่ขาดดอกพี่ ก็ได้ขายดีล่ะ ก็น่าก็ได้ขายล่ะ
เพิ่นจะขาย 10,000
เอาช่วงนั้นลงมา
เปลี่ยนขึ้นนิดหน่อย
ว่าแม่นาง
ดีเลยนะ บอกมันดึงมาใกล้ๆ
แม่นางแม่สาว
แม่สาว เพราะว่ามันขึ้นรอบหนึ่งแล้วครับ ยังบ่ทันทับ พี่น้อง ไปทับเอา
ใกล้จะได้สมเนาะ
10 กว่ามื้อก็ขึ้นนี่นะครับ เพราะว่าได้ 3-4 มื้อแล้วมันขึ้นมานี่ครับ
ขึ้นเพิ่นว่า
ผสมแล้ว แต่ว่าพี่น้องไปทับเอาเด้อบัด
เป็นแม่สาว พร้อมผสมแล้ว
ว่าแม่นี่มันขึ้นมันจะโค้มครับ นิสัยของมันนะครับผม
เพิ่นละโค้มโมบ่
แม่น ที่บ่ฮ้องที่โค้มนะครับ มันแล้วแต่ตัวนะครับ พี่น้อง บางตัวก็ฮ้อง บางตัวก็โค้ม บางตัวก็เงียบ คือว่ามีจังปีวันนี้คือน้ำเมือกใสๆ ออกมากอะ คือพร้อมผสมนะครับ มันก็แล้วแต่ตัวงัวนะครับ อันนี้บอกที่ว่าที่พี่ลองฟังนะครับ ตัวนี้งัวแม่นี่มันสิขึ้น มันสิโค้มหมู่ครับผม
โค้มหมู่
แล้วมันจะออกครับ งัวตัวนี้ผมจะบอกไปก่อนเด้อ
แต่ว่าหันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ รอบหนึ่งแล้ว
พร้อมผสมแล้วพี่น้อง
พร้อมผสมแล้ว งัวฟันเนี่ยครับ
สูงเท่าไหร่แม่มันนี่
ถือว่าสูง 140 ได้มาอยู่ครับ
เพิ่นว่า 104 พี่น้อง ราคาเฮาฮ้องไว้เท่าไหร่
เปิดไป 27,000 บาทครับ
27,000 พี่น้อง
พี่น้องจะซื้อมาต่อ
เพิ่นว่า 27,000 ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ครับผม หน้าตาดีนะครับ ฟันน้ำนมยังบ่หล่นครับ เพียงว่ามันขึ้นนะครับผม
แข้งขาก็ดีเนาะ
ครับผม งัวฟันน้ำนมนะครับตัวนี้
ราคา 27 ว่าติ
27,000 บาท
27,000 มาจากตัวมื้อนี่
สองตัวครับ
บ่ผิดตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้มันขึ้นว่า 14 15 เดือน
โอ้ แม่นางคือกันเนาะ
แม่นางคือกัน
แม่นางแม่สาวน้อย
นมงามๆ เลยครับ
สูงเท่าใดตัวนี้
สูง 104 ครับพี่น้อง
เพิ่นว่า 104 สูง 104 แม่สาวแม่นางพี่น้อง แม่นางแม่สาว นี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็ 25,500 ได้
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ราคา
25,500 ครับ
25,500 เนาะ
ครับพี่น้อง
ราคาต่อรองได้พี่น้อง ของห้อยทมเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088 ครับ
088
534
534
0046 ครับ
0046 พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งโลดพี่น้อง งัวผู้งัวเนื้อพี่น้อง เถิกหน่อยเนาะ เท่าใดราคาเพิ่นบักนี่
13 ครับ
13,000 เนาะ 13,000 พี่น้อง เป็นงัวเนื้องัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อ มาตัวเดียว
ครับ มันเหลือตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียวพี่น้อง ห้อยไผเบอร์ติดต่อครับเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกพี่น้อง ราคา 25 บ่ดิ
26 เอา 25 ต่อได้อยู่
อยากได้ 25 ต่อได้พี่น้อง ราคาฮ้องไว้ ลูกเป็นลูกเถิก ลูกเป็นลูกเล่
เอาแล้วก็ได้บ่มานะ
ครับ ครับ
มีคนอยู่กัน
ครับ นี่ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกผู้ เป็นลูกแรกมันบ่
ตัวที่สองละ
โอ้ ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สอง เพิ่นเปิดไว้ราคาฮ้องไว้ 25 เนาะ 25 พี่น้อง ของหมอป่า เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
089
089 แล้วก็
88
089 บ่
เออ
04
เออ 88
88
317
317 พี่น้อง
ขายไปสองตัวแล้ว
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ลูก ลูกเป็นลูกผู้พี่น้อง
เท่าใดพอ
แม่ลูกเจ้าว่าหรอหัวหน้า แม่ลูกราคา 35 เพิ่นว่า ลูกผู้พี่น้อง ลูกตัวเถิก งัวลูกแรกบ่ เพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น ราคา 35 ราคาต่อได้ เบอร์มีบ่ล่ะเบอร์
โอ้ย ลืมแล้วบัดนี้
โอ้ย ลืมเบอร์มา เบอร์ไว้ใส่เบอร์
งามนะ
ปานโพนงามเพิ่นว่าพี่น้อง
อาจารย์ ครับ ตะลึงนึงบ่ได้บ่
อันสองตัวนี่แม่นบ่นี่
สองตัวก็แม่น
โอ้ นี่สองตัวเท่าไหร่สองตัวนี่
สองตัวฮ้อง 25 นี่
โอ้ นี่เนาะ
ต่อได้อยู่ครับ นี่
เพิ่นฮ้องไว้ 25 พี่น้อง สองตัวนี่ เป็นงัวเถิกน้อยพี่น้อง แต่ว่าบักอันนี้มักหำบาดเนาะ
หำบาด บ่มีโรคมีภัยหยังคือน้ำ
มันบ่มีโรคมีภัยอิหยังพี่น้อง เพิ่นว่าหำมันไปก่อนน้ำบักจับ
น้ำถึงน้ำจับ
นี่ได้บาด บักดำๆเท่าไหร่ราคา
ฮ้อง 25 เนี่ย
โอ้ ตัวนี้ก็ 25 พี่น้อง
25 ก็ต่อลงได้อีกสัก
ราคานี่เพิ่นว่ายังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเนื้อพี่น้อง
งัวเนื้อ งัวเนื้อ
งัวเนื้อ ราคา 25,000
เขาให้ 40,000 บ่ขายตัวกี่ไก่
อันนี้ก็ 25 คือกันสองตัวนี่
สองตัว
พี่น้อง
อ้วน งัว
สี่ตัวอยู่ฮ้องไว้ 50,000 นี่เนาะ แม่นบ่ 50,000
50,000 ต่อได้
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยไผ่เด้อเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
084
084
016
016
9133
9133 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเป็นการเป็นงานเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้อง เพิ่นว่า 25 นึงเด้อนี่ มันม่านบ่นี่
บ่ บ่ ท้องว่าง
ท้องว่างพี่น้อง ได้ลูกจักตัวละไปฮะ เพิ่นว่าลูกหนึ่งพี่น้อง ใช้อีกตัวหนึ่ง โอ้ แม่ลูกก็มี แม่นี่ 25 พี่น้อง ตัวใดแม่ลูกเพิ่น พี่บ่ ใส่แม่ลูก โอ้ อีหลังเอ็นนี่บ่ ใส่ลูกเพิ่น
หลังเอ็นจังได๋ หลังงามก็ได้
บ่ <laughs> มันยืนเนี่ยมึง หลังค่อยๆ ใส่ลูกมันนี่บ่ โอ้ ลูกแม่เพิ่นเด้พี่น้อง ลูกแม่อย่างดี ราคาเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
นี่ก็ 25,000
โอ้ 25,000 คือกันพี่น้อง แต่ตัวนี้ให้ได้สองตัว ครับ ตัวนั้นก็ 25 เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
ตัวนี้หลายกว่า 25 อยู่ตัวนี้
ฮะ
ซื้อแพงอยู่ตัวนี้
บ่
ตัวเสื้อหมวกนะ ซื้อแพงอยู่
โอ้ ราคาละนี่ 25 เพิ่นว่าแม่ลูก ราคาต่อรองได้ ของห้อยหมาย เบอร์เฮาเบอร์ใด เบอร์
เก่งกระดอเนาะ
เบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะ
081
081
055
055
9630
9630 พี่น้อง ผู้ใดยังหางัวเลี้ยงอยู่ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นแม่ลูก ลูกแดงอยู่เด้อพี่น้อง ลูกแม่อย่างดีอยู่ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ของห้อยที่ขายบ่ได้ไปนี่
บ่ครับ
จักบาทซ้ำ
นั่นไปแล้วล่ะ
ฮะ
เว้าคนเข้าได้กี่เนาะ ถ้าขายไปได้สิแค่นั้นอยู่
ซ้ำนี่ตัวจักบาทอะขายให้มันขาย
โทรนำ
ว่าอยากได้ 13,500
โอ้ นี่ซ้ำนี่เนาะ
เพิ่นให้ 2,500
เพิ่นว่า 13,500 ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกัน สามตัว
โอ้
สี่ตัว
นี่สามสี่ตัว นี่ ราคา 13,500 บ่ติ ตัวนั้นก็แม่นเนาะ
ตัวนั้นก็แม่นครับ
ราคา 13,500 คือกัน
15 ครับ
ตัวขาวนั่น 15,000 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองเอา
แม่นอนนี่นี่ก็แม่นเด้อ
นี่ก็แม่นของเฮาเนาะ โอ้ แม่
13,500
ราคาเดียวกันพี่น้อง 13,500
อันนี้ 2,000
อันนี้ดิ
ครับ
อันนี้งัวเล่ แม่หรือผู้แล้วนี่
ผู้ครับ
ตัวผู้ 12 ว่าติตัวนี้ 12 พี่น้อง เป็นงัววัยรุ่นพี่น้อง ราคาต่อรองได้ ห้อยที่เนาะ เบอร์
ครับ 087
087
946
946
2945
2945 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เพิ่นสิย้ายงัวพี่น้อง ย้ายงัวไปหารถ ไป อย่าแล่นเด้ งัวฮู้ๆ เนี่ย ไป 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 <laughs> ไปย่างอีกละ เออ มันฮู้อยู่ดอก เอ้ย มันไปได้อยู่ โอ้ย อย่าหยันมันแฮงติ ย้ายงัวพี่น้อง เพิ่นซื้อขายกัน 9,000 หนึ่งเด้อพี่น้อง บ่ฮอดหมื่นเด้อนี่ นี่ลูกเพิ่น ลูกเถิกเนาะ นี่พี่น้อง ลูกตัวผู้นี่ ลูกเพิ่น ลูกขาวๆ นี่ เป็นลูกแรกบ่ ลูกสอง ลูกสาม บ่เกินหั้นดอกพี่น้อง นี่ลูกเพิ่น ลูกผู้ ราคาเท่าไหร่ก็ฮ้องไว้ ราคา 19,000 เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูก แม่นี่ท้องว่างเนาะ
โอ้ แม่สมแล้ว
โอ้ แม่สมแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าแม่นี่สมแล้ว นั่นลูกเพิ่นขาวๆ นั่น ราคาหมื่น ฮะ
สมหลอดอย่างดี
โอ้ สมหลอดไว้เนาะ เพิ่นว่ายังบ่ผ่านรอบเด้อ แต่ว่าสมไว้แล้วพี่น้อง ราคา 19,000 ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ห้อยทุยเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
090
090
334
334
7133
7133 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง นี่เป็นแม่ลูก เป็นแม่สาวพี่น้อง เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อขายกันในตลาดนี่แหละ
โอ้ย
11,000 พี่น้อง เพิ่นซื้อขายกัน
เล่าให้ได้สามชุดเด้อ
พี่น้อง
ได้หมู่แล้วบาด
แตกแซวๆ แล้วได้หมู่ นี่เขาเจ้าก็มาหาซื้องัวพี่น้อง แต่ว่ายังตกลงกันบ่ได้อยู่
เออ เอาลูกมึงเด้อ
ยังต่อรองราคากันบ่ได้อยู่ ขึ้นรถเพิ่นว่า เพิ่นว่าขึ้นรถว่าซั่น
เฮ็ดใบเฮ็ด
ไปเฮ็ดใบให้เพิ่นตัว ให้ขายแล้วก็ได้